Test วิดีโอครับ เริ่ม
ครับ สวัสดีครับพบกับพวกเราไฮโซโนตังนะครับ
กูมาล่องเรือเวลาทุ่มกว่าบาท คิดดูดิเหี้ยแม่งสุดยอดเลยอ่ะ
สวัสดีก่อนเลย
อ้าวสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราเอ้ยเกินไป
<laughs> เบาๆวัดคือสงบสติ
ครับ เอ้ยสรุปสติ
ส
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ำรวมแล้วก็เอาไอ้สัตว์จบเลย
โอเค
ในวัดห้ามพูดคำหยาบโอเคอ่ะ
อ๋อ ครับเราวันนี้เรามาที่วัดอะไรนะเจมส์
วัดจุฬามณี
โอเคเฮ้ยเราวันนี้เรามีเกมอะไรมานะอะไรวะ
อันนี้เราพูดก่อนเลยอย่าเพิ่งพูดเรื่องเกมรับไปก่อน
โอเคครับ
คือตอนนี้เป็น EP 1ของพวกเรา
ครับผม
ไฮโซโนตังชื่อช่องไงก็ฝากด้วยนะครับนี่สมาชิกก็มีประมาณนี้แหละครับ
ครับผม ประมาณนี้4 คนครับ
4 คนเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีงอกหรือลดลงใครจะไปรู้
<laughs> แต่กูว่าน่าจะลดลงว่ะ
ดูทรงแล้ว
ดูจากทรงแล้วน่าจะลดลง
เราบอกคอนเซปต์ช่องเราก่อน
ครับผม
คอนเซปต์ช่องเราอะคืออย่างเราเลยตัง
เอ้ยอย่างแรก
อย่างแรกเคย้
โอ
มีตังแต่ที่ไหนแล้วไม่มีตังมีแต่คอนเทนต์คืออย่างน้อยคืองบ200ไปเที่ยวไหนได้บ้างงบ300เที่ยวไหนได้บ้างหรือ
เอ้ย คอนเทนต์อะไรครับ หรือไม่มีงบเลย
ไม่มีงบเลย <laughs> ไปเที่ยวไหนได้บ้าง
อย่างวันนี้เรามีงบเท่าไหร่ครับ
วันนี้เนี่ยเอาพูดตรงเนี่ยมาดูกระเป๋าตังค์ผม
ไหนนะ
แบ่ง20ล้วนๆเลยเนี่ย
โอ้เนี่ยดู โอ้โห100 เดียวครับ
โหยหาความรักความเมตตา
100 เดียวครับวันนี้100 เดียว
บอกแล้วว่าอย่างเงี้ยแหละไฮโซโนตังของจริง
ไฮ โซโนตังครับตามคอนเซ็ปต์เลยฮะ
คือเนี่ย EP เนี้ยเดี๋ยวเราจะตะลุยเฮ้ย
ตะลุย
<laughs> ตะลุยไปเรื่อยเลยใน Amphawa แต่ช่วงนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้ว
ครับผม
อย่างน้อยก็อย่างนั้นก็ 3-4 ที่แล้วกันโอเคยังไงก็ไปดูในวัดเลยแล้วกันครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับสถานที่ที่เรามาเนี่ยก็บรรยากาศที่เราถ่ายให้ดูโดยรวมนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูวัดต่อไปกันที่เราจะไปนะครับ
ครับผม ใช่ครับวัดต่อไปสวยมากเลยนะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตากล้องเขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนี้
วิหารหลวงพ่อเนื่องครับ
อ๋อวิหาร
วิหารหลวงพ่อต้องมีการยื่นไมค์เลยครับ
<laughs> วิหารหลวงพ่อเนี่ยโอเคครับนี่ดูโอ้ยวิวก็สวยแล้วอ๋อ
วิวคือแบบว่า
เลยครับ บรรยากาศดีใช่ไหมครับอย่าลืมมานะ วัดอะไรนะพี่
วัดจุฬามณีครับผม
โอเคไงก็ไปวัดอื่นต่อไปเลยครับ
โอเค โอเคครับ ไป
ไป
เรามาที่ไหนนะ
วัดช่องลม
โอเคนี่ ดูดิแถวเต็มเลยแถวเต็มเลยนะ วันนี้ผมเจอใครนะชายสุดที่รักของผม
คนไหนครับ
คนไหนมาดูมารอดูกัน
คนไหนครับ
นี่ว่าไงลูกว่าไงพี่บู
ไม่ใช่
ตกใจเลยสวัสดีครับสวัสดีครับตายทำไรนี่
เรากินจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
วันนี้มากินจระเข้
ใบม่วงของควงสั่งโปเช
โอ้ยแม่มึงแรงไงได้วะ
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเรา
ไอ้นี่ช่องอะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
ไฮโซโนตังพี่
ไฮโซโนตัง
ใช่
ไม่มีตังกันว่างั้น
ไม่มี
คือมึงไม่มีตังแต่มึงเที่ยวได้
ใช่คอนเซ็ปต์ผม
คอนเซ็ปต์สุดยอดเลยนะ
พี่ชายมาโหดีใจจัง
ก็คือแม่งมันมากันก่อนแล้วผมอ่ะก็แม่งรีบขับรถตามมา ใช่บังเอิญนัดกัน
ใช่ครับ
คืนนี้คือเราจะอยู่กันยาวๆ
ดูจะขอบตา
มึงเสพแหละ
โอ้ยดูพี่ชายผมดูพี่ชายผม
ใช่ผมไม่เสพเลย ผมไม่เสพเลยดูกามนะ
อุ้ย
มันแรงจริงๆสีแดงแรงฤทธิ์
เกิน
รู้เรื่อง
แล้วก็น้องเพื่อนๆอีก2คนใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ้าวหนูดิอ้าว
ไม่ใช่คนละคน
กูจ้างมึงโดดน้ำ 5,000
เกิน
ไม่แต่กูผ่อนจ่ายนะ 5,000 ยุคโควิดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อไกล
รอเดี๋ยวเราจะลองรอต่อคิวนะครับ
รอไม่ได้แล้วฟิล์มหมดแล้ว
เอาหมด
หมดแล้วครับจริงเรื่องจริงพี่
แล้วมึงเอากูมาทำไม
ก็ดี
แค่เนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปเราจะไปที่ไหนต่อติดตามกันครับ
โอเค
เรามาดูกันว่า50 บาทจะกินอะไรได้บ้าง50 บาทก็จะได้น้ำ1แก้วข้าว1กล่องแต่ว่าเราไม่ได้จะกินข้าวเรากินลูกชิ้นอะไรพวกนี้แถวนี้ถ้ามีกะหรี่ก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อมาถึงกะหรี่ปั๊บ
มันไม่ทันกูอ่ะโอเคครับตอนนี้เรามาเจอของกินยุค 90
อ้าวอะไรครับพี่
นี่ไง4ไม้10 บาท
ไป
นี่เรากำลังจะใช้50 บาทเนี่ยนะ เอาอะไรบ้าง
พี่เลี้ยงอะไรก็เอาอ่ะ
พี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยงเลยพี่
1 2 3 4เรามีทั้งหมดกี่คน5คน
ครับพี่จัดมาเลย10แท่งเฮ้ย
เอาเขียวเหลืองแดงเขียวเหลืองแดงนี่คือสุดยอดเลยนะ นี่นะครับนี่คือสุดยอดของกินยุค 90 ในกรุงเทพอาจจะหาไม่ได้
ใช่
ทำไมพี่
ไม่มีขายไอ้เหี้ย
หรือว่าจะมีอะไรดีๆพี่
ถ้ามีก็ไม้ละ10 บาทเห็นไหมผมบอกเข้าคอนเซ็ปต์
เข้าคอนเซ็ปต์เลย
50 บาทนี่เดินตลาดได้
ไฮโซโนตังนะครับ
นะไม่ปั่นแล้วไงโค้กเราไม่เหลือแล้วสิ ไม่เหลือแล้วค่ะ
นักเลงก่อน
พี่ไวอ่ะ
ครับอะไรครับผม
ไว
ไวหมดไวใช่ไหม
ไม่พี่ไวมาก
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
จบนะฮะนี่ก็คือจะเป็นพวก
ที่ตามมาครับ
ของผมครับนักเลงถิ่น
เหลือแล้วเกือบจะไม่ได้กิน
ใช่เกือบจะไม่ได้กินแล้ว ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้คือ4อัน10 บาทครับแล้วก็เนี่ยเราเหลืออีก40 บาทที่เรายังไม่ได้ใช้อะไรอีกดีวะ
เนี่ยพี่หน้าเนี่ยข้างพี่เลยนะ
เนี่ย
เออนี่เลย
ขอบคุณครับถ้าในกรุงเทพรับ
เท่าไหร่ครับ
40
40
ไม่รู้เหมือนกัน
เปล่า
20 บาทสุดท้ายครับ นี่20 บาทสุดท้าย
อาจไม่หล่อเท่าไรแต่หัวใจฉันหล่อเลย
นี่คือพี่บูคนดีพ่อพระนะครับ
เปล่าไม่ใช่หรอเดี๋ยวมึงคอยดูนะออกจากตลาดปุ๊บแม่งเดินป๋อเลย คือเราก็ไม่รู้จะกินอะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆเราจะไปกินที่ Amphawa
ใช่
ที่เขาเรียกว่าที่อะไรสุดสายร้อน
คือ ผมมาผมไม่รู้โปรแกรมเลยครับ มาปุ๊บก็ใส่เอาใส่เอามาถึงปุ๊บแม่งกล้องก็ถ่ายก็กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยบอกแต่สุดท้ายแล้วจบทริปกันที่บ้านตากล้องโดยมีน้ำสมุนไพรรออยู่ นะ
ใช่
นี่คือไฮไลท์เลย
ใช่ใช่เราดูนะเราดูนะ เป็นไงพี่50 บาทเป็นไงบ้าง
50 บาทกินได้ก็แบบเราไม่ได้จะกินแบบจริงจังนะแต่ผมว่า50 บาทสำหรับตลาดต่างจังหวัดเนี้ย ได้นะ
ใช่ไหมพี่คือในกรุงเทพแบบว่าจะซื้ออะไรไม่ได้เลยนะครับ
อาจจะแต่ก็แล้วแต่ที่นะ
ใช่เอ้ยแล้วตลาดนี้มีอะไรดีไหม
มีนักเรียน
อะไรนะครับ
มีอะไรนะครับ
มีนักเรียน
เออ
ดีไหมครับดีไหม
ดีนักเรียนนักเรียนดีนักเรียนที่นี่คือนักเรียน
นักเรียน
ใช่เพราะว่า
แล้วพี่รักนักเรียนไหมครับ
อะไรนะ
แล้วพี่รักนักเรียนไหมครับ
พูดชื่อนี้มากูแบบ เคี้ยวกามเลยอ่ะ นี่แล้วก็ยังได้ไข่เต่าเดี๋ยวเรามาชิม
สักหนึ่งลูกนะครับสักหนึ่ง
นะครับนะไข่เต่าที่นี่นะครับผมนะฮะ
อร่อย
อร่อยนะครับอร่อยแต่ว่าดูนะครับ ลมทั้งนั้นเลยครับ ไอ้เหี้ยไส้มีนิดเดียวล้อเล่นนะครับคือจริงๆเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับวัดช่องลม
วัดช่องลมคือมึงไม่น่าแนะนำอ่ะเพราะมึงมามึงไม่ได้พามันทำวัดเลยไอ้เหี้ย มาตลาดมึงเอาร้านก๋วยเตี๋ยวเงี้ย
อ้าวเรามานี่ไฮโซโนตังจริงเนี่ยไล่กินอย่างเดียวเลย
ก็วัดช่องลม
ครับผม
มี เจ้าแม่กวนอิมให้กราบสักการะแล้วก็ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
โอเค
นะโม นะโม
โอเคพี่
เคยฟังว่านะโม
โอ้ย คนลั่น
ลั่นเลยขอละลั่นพี่ขอละลั่นดิขอละลั่นดิ
โอ้เจ็บคอ กูว่ากูลั่นอีกนี่ไอ้เหี้ยนี่ใครติดคอเนี่ย
อ๋อมันถึงใครต่อติดคอพี่
ใช่ โอเค
โอเคพี่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวไป
เฮ้ยเราไปไหนนะตากล้อง
ไป Amphawa แล้ว
Amphawa
ใช่ไหม
อ้าวแล้วทีมงานเราสองคนไปไหนแล้ว
เหี้ยหลุด
นี่ทีมงานมานี่แล้ว
ถ้าเราได้แต่ของหวานนะครับเพราะว่าเราเป็นพวกเขียวเหลืองแดง กินแต่ของหวาน
เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันว่าจะเขียวเหลืองแดงยังไงนะใช่ไหม
มึงจะไปไหน
ไอ้ฟีมันไม่เข้ากล้องอ่ะ เออกูไม่ตัดด้วยไอ้เหี้ยจัดมาแก
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Amphawa
ครับผมเราจะมาดูบรรยากาศล่องเรือตอนกลางคืนใช่ไหมพี่
ล่องเรือตอนกลางคืนเลยเนาะ
เราจะไปเหมาเรือเที่ยวกัน
ใช่เหมาเรือเที่ยวกันครับ
โอเค
เราจะไปดูไฟกระพริบ
อุ้ย
ไฟกระพริบคืออะไร
หิ่งห้อย
อ๋อ หิ่งห้อยใส่ถ่านเปล่า
ถ้าไฟถึงก็ต้องใส่ครับ
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะโม โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำ Amphawa แล้วครับผม
ครับผม
มึงจะกินหูกูได้ไง นะแต่กิจกรรมต่อไปเราจะทำอะไรมาที่นี่แม่งก็ต้องล่องเรือว่ะ
ไป
นะ
บอกเลยอย่าเพิ่งไปรีบไปไหน <laughs> อย่าเพิ่งฟังกูก่อน
เราเดินเที่ยวก่อนเดินเที่ยว
เอาได้เดี๋ยว
ต้องแนะนำก่อน
เดี๋ยวผม
ต้องแนะนำก่อนใช่ไหม
โอ้ยจะติดกูไหมเนี่ย
แสดงว่านี่แสดงว่าเมื่อกี้ขับรถมานึกอยู่ในหัวตลอดทางนึกกูเล่นอะไรดีวะ
นึกในหัวคืออะไรวะกำลังนึกอยู่โอ้
ไอ้เหี้ยกูเลี้ยวซ้ายได้ไม่ทันเลย โอเคเราต้องทำอะไรกิจกรรมที่นี่
เดี๋ยวผมจะคือเดินหาอะไรกินคือเดินแวะไหนก็แวะไป
คือบอกตรงๆนะครับว่าคือไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งมาผิดเวลาครับ
โอ้โห
เหี้ยอะไรมึงจะมาเหี้ยอะไรตอนเวลานี้เนี่ยมึงดูฟ้าดิ
คือแบบโอ้โห
สว่างจ้า
โอ้ เรารอกล้องแพนกลับ
เรียกว่าท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลย
นี่โอ้โหเจ้าอุปกรณ์ของเราเนี่ย
อย่ารอเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอเคเดี๋ยวเข้าตลาดดีกว่า
ครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปตลาดเลย นี่นะครับตอนนี้เรามาเจอของชอบ
ครับ
เพราะตอนนี้นะครับนี่ที่สำคัญนะฮะ
ใจเย็นพี่
นี่ตามกฎหมายนะ
เห็นไหม
เอารถดั้งเดิมครับผมชื่ออะไร
สอง
ไอ้สอง
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เดี๋ยวน้ำอะไร
เอาอะไรก็ได้คนหนึ่ง
เฮ้ยมันไม่มีอะไรก็ได้
เอาดั้งเดิมมาได้
ลองไหมลองกระเจียวไหม
เจี๊ยบ
อ๋อเจี๊ยบ ของถูกกฎหมายนะครับตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วนะครับ
ครับนี่ทุกคนมานะครับเห็นไหมเห็นไหม
โอ้มีพร้อมเพย์นี่
อ่า
และที่สำคัญนะแบบไปซื้อของร้านไหนเนี่ยต้องมีอย่างนี้
สุดยอดครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่พกเงินสดกันแล้วเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมมากครับ
สวัสดีครับผมครับ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ
น้ำกัญชานะฮะแล้วคราวนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วกัญชา
โอเค เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ชัดแจ๋ว
โอเคเฮ้ยผมลองนะน้ำ อะไรกัน ตามรสดั้งเดิมครับ
อันนี้คือ มาริวาน่า
เฮ้ย
ก็คือเขาเรียกว่ามาริวาน่าเป็นไง
เฮ้ยอร่อยพี่
ต้องลองว่ะ
อันนี้วางแก้วอะไรเดี๋ยวพี่
อ๋อนี่เป็นแก้วเยติครับ
อ๋อ
แก้วเยติยี่ห้อ O5MC
นี่
นี่โปรโมทเก่ง
เปล่าถ้าเอาสติกเกอร์ไปติดเนี่ยมันก็เป็นยี่ห้อนั้นแหละ ไหนเราต้องมาลอง
อะไรครับรสดั้งเดิมนะพี่รสดั้งเดิม
ใช่กูซื้อรถดั้งเดิมมาแล้วก็มีรถอะไรรถกระเจียวเมื่อกี้
เฮ้ยกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
อ๋อ อ่ะ
มันก็หวานดีนะพี่
ไม่เดี๋ยวนี้มันถูกกฎหมายแล้วครับ
น้ำใบเตยมันเหมือนเป็นน้ำใบเตยครับผสม
รสชาติเป็นน้ำใบเตยแต่คือมันผมอะ
ใช่ใช่พี่
feel มันจะเป็นอย่างนี้แน่เลยคือ feel มันคือพอเรากินเข้าไปแม่งรู้สึกแม่งเราอยากซดอยู่ตลอดเวลาเพราะคอแห้ง
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
จริงวะพี่ฟิล์มเปิดให้หน่อยดิ
เอาตากล้องเอาตากล้องอุ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็น
กินปุ๊บแม่งของขึ้นเลย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย เฮ้ยกินแล้วเป็นไงพี่กินแล้วเป็นไง
กินแล้วผมอยากกินของหวานแต่จริงๆเนี่ยเราว่าแบบน่าเอาไปลองนะปกติอ่ะคือ
ครับ
ถ้าเกิดอันนี้ต้องพูดแบบเป็น18บวกแล้วนะ
ครับผม
คือปกติคนที่เขาแบบดูดกันอ่ะเขาจะใส่น้ำใช่ไหม
อือฮึ อ่า
เราก็ใส่น้ำกัญชาแทนไง
เฮ้ย
หวานเลย
น่าสนใจ
แม่งเสียงดังเลย
อืม
นี่เลยแม่งแบบ
ขอที่ acting อีกที
ดูตาดิดูตาดิดูตาดิ
ดูขอบตาดูขอบตา
ไอ้เหี้ยไม่รู้กินน้ำหรือกูเติมมาเนี่ยสุดยอดครับอร่อย
โอเค
อร่อยครับ
เรามากินชากัญชาถึง
อ่ะ
Amphawa
นี่
และเราจะกลับไปบางนา
เฮ้ย
เราอะไรต่อ
อ้าวมึงไม่ต่อกูอ่ะ
อ้าวเหรออย่าลืมนะครับแก้ววานหน้าอย่าลืมครับอย่าลืม
ไอ้ฟิล์มเปลี่ยนเรื่องเลย
เปล่าไม่ใช่อันนี้คือกูบอกว่ากูติดสติกเกอร์ใช่
อ้าว อ๋อ ผมคนนี้ผมก็ช่วยโปรโมทให้พี่เขาไง
ใช่ใช่
อย่าลืมนะสติ๊กเกอร์โอน่านะครับ
อ้าวก็เหตุการณ์ล่าสุดที่บ้านพ่อเจี๊ยบที่เป็นกระท่อมไฟไหม้อย่างอื่นไหม้หมดเลยครับแต่เสื้อโอน่า MC ไม่ไหม้ครับ
อ่า
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไมเคิล
เฮ้ย MC ว่ะ
ยังอยู่ครับ ไม่ครับโอ้หัวหน้ายังอยู่ครับ
เฮ้ย
สนใจสนใจสนใจติดต่อทางไหนครับ
ไปหาบูชากันได้นะฮะ
อ่า
ไปหาบูชากันได้เลยครับ
มีช่องติดต่อไหมช่องติดต่อช่องติดต่อ
มีครับเดี๋ยวไปติดต่อที่ดอกจัน 1234เลยครับ
เฮ้ย
ไปเราไปไหนกันต่อ
นี่ฮะ
โอเคครับ
นี่นะฮะฝนตกแล้วครับอะไรนะเขาบอกว่าความเชื่อคือคนที่ยังซิงแล้วก็ปักตะไคร้ก็คือว่ามันจะ
ยืนดิไม่เห็น
นี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรผมกำลังเล่นอยู่
ปักตะไคร้ปุ๊บก็คือว่าฝนมันจะแรงแต่ถ้าสมมุติว่าพวกเราปักปุ๊บนี่โลกแตกเลยนะ
ทำไมพี่
มึงก็คิดดูดิถ้าคนยังซิงคือถ้าปักปุ๊บคือแม่งแรงไงแต่พวกเราปักอะโลกแตกอะมึงก็คิดดูดิ
ไข่แดง โอ้โห
มึงคิดต่อดิไปต่อต่อ
โอ้ โห โอ้โหฝน
วิ่ง ซึ่งเมื่อก่อนนะมันจะมี
อ่ะเรื่องเล่ามาครับ
ตลาดน้ำที่แรกเลยคือดำเนินสะดวกใช่ไหมถูกป่ะ กูถามพวกมึงเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่
ช็อตกันหมด
อ๋อก็คือตลาดที่แรกอ่ะคือดำเนินสะดวกเนี่ยคือถ้าคุยเรื่องไม่มีสาระคุยกับมันแล้วมีสาระปุ๊บต้องคุยกับแล้วก็ไอ้สอง
สองมันจะไหน
ไอ้สอง
อีกสอง สวัสดีสวัสดีกล้องนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้นะไอ้นี่นะ ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้นี่ไอ้สองมึงเสพเยอะไปป่ะเนี่ย
เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ก็คือว่ามันเป็นตลาดน้ำที่แรกก็คือดำเนินสะดวกเสร็จปุ๊บอ่ะไอเนี่ยมันใกล้ๆเป็นริมคลองเหมือนกัน
ครับ ตอนเราของมาขายตาม
แล้วก็คือสมัยก่อนก็คือว่านะคนมันเขาค้าขายใช่ค้าขายทางเรือแล้วก็ชุมชนตรงนี้ก็เลยเกิดขึ้น
ขายทางเรือ
แต่พี่ชอบมากเลยอ่ะคือมันไม่ใช่แค่เรือแม่งพอเดินออกข้างนอกคือมันเป็นชุมชนเก่าที่แบบ เย็ดแม่โคตรได้ feel อ่ะพี่บอกเลย พวกเราคือแบบพวกวินเทจไง
แต่เรามาผิดเวลาไปหน่อยประเด็น
ผิดเวลาไปหน่อย
เรามาผิดเวลาใช่กูว่านะถ้าจะให้ peak นะไอสัตว์แม่งเปิดโรงแรมนอนแถวนี้เลยไอ้เหี้ยจริงนะเว้ย
แต่ว่าฝนตกก็ได้อีก feel หนึ่งนะพี่
ใช่แต่แม่งดีว่ะแต่เนี่ยตอนเนี้ยกูอยากล่องเรือแล้วเนี่ยไกด์เรือกูอยู่เนี่ย
มัน ก็อีก feel หนึ่ง
ไกลเรือไกลเรือ
คนขับเรืออยู่ครับคิดว่าเรือ
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่มีคนขับเรือเดี๋ยวผมขับให้ครับ
อุ้ยตายแล้ว
เราจะได้ล่องเรือแล้วครับเฮ้ยถ้ามึงตกน้ำนี่ฮาเลยนะ
เอ้ย
สักมุกวะล่ะ
ได้คอนเทนต์เลยนะ
โอ้
ได้คอนเทนต์เลยนะ
แต่แบบไม่คุ้มกับที่เสียเลยนะพี่
ปกติแล้วคนจะล่องเรือกันกลางวันแต่ของเรากลางคืนครับ
<laughs> ของจริงครับ
ไปดูหิ่งห้อยนะฮะ
โอเคครับ
โอ้ยดูบรรยากาศเห็นไหมพี่ดูบรรยากาศครับ สาวสวยๆเขาว่าสาวสมุทรสงครามน่ารักนะพี่บุ๊คว่าไงครับ
ไป คือผมบอกเลยว่าแม่งเบอร์หนึ่งเลยผมให้สมุทรสงครามอ่ะผู้หญิงไอ้เหี้ย
โอ้
แม่งแบบน่ารักอ่ะ คือน่าโอ้โห
ทำเอาซะลืม
คือแบบ
จบ
จบ
แม่งอะไรนะ
พี่มุกนี้กันมุกนี้กัน
เอา ขอกี้ขอกี้อะไรนะขอกี้ขอกี้ตัดไปตัดไปกูขอกี้อะไรนะ
ไม่เป็นไรพี่
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังคือพี่เขาบอกว่าพอเราล่องเรือกลางวันก็จะได้ feel กลางคืนเราก็จะได้อีก feel คือไปดูหิ่งห้อย
ใช่
ใช่คือมาถึง Amphawa แต่ไม่ได้ล่องเรือเว้ย
ใช่ผมเหมือนกันเนี่ยผมมา
แต่รอบนี้คือแบบแม่ง
แปลก
ได้ล่องเรือแล้วแม่งกลางคืนด้วย
ผมไม่เคยมาเลยเนี่ยผมมาครั้งแรกเหมือนกันไอ้พวก ผมเลย
ตีน
โอ้โหสด
ไม่ดีไอสัตว์หาที่ตีหลีเฮ้ย แล้วมึงดูดิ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 ขวาขวา
ผัวเขาพี่ผัวเขา
แล้วมึงคิดดูดิไอ้เหี้ยนะสมมุติว่าแบบแม่งไปถึงท่าน้ำสักท่านึงแบบมากขาไอ้เหี้ยโอ้โหกูแบบกูโดดน้ำเลยอ่ะ ดูดิแต่แม่งสวยว่ะ เฮ้ยเราล่องเรือกลับสมุทรสาครเลยนะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวคือเหมือนว่าหลายๆคนนะเนี่ยเมื่อกี้ผมลง story ไปอ่ะมีน้องอ่ะทักมาบอกว่าผมไปไม่เจอเหี้ยอะไรเลยพี่ แต่เมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าเขารับประกันเลยว่าถ้าเรามาวันนี้แม่งเจอเว้ย เราจะได้เห็นหิ่งห้อยแน่นอน 100% เราจะได้เห็นหิ่งห้อยเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นนะแม่งคืนตังค์เลยเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับโอเคไปดูกัน ตอนนี้เราถึงจุดที่ว่าชมหิ่งห้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกำลังรออยู่เดี๋ยวหิ่งห้อยออกมานะครับ ก็เป็นได้ รอแต่ว่าเสียงดังไม่ได้แล้วก็ใช้แฟลชไม่ได้เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหิ่งห้อยจะแตกตื่นนะครับ ไม่ได้
โอเคปิดแฟลชเลยพี่
ปิดแฟลชเลยโอเคเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชม เฮ้ยนั่นไง
นี่ครับต้นไม้เห็นว่าของนี่ธรรมดานะ
เฮ้ยนั่นไง
ในกล้องไม่รู้เห็นป่ะครับ
แสง
คอยดูนะครับ โอ้ฟิล์มดูศาลาดิพี่บูศาลาดิ
โอ้โห พี่อย่าจอดตรงนี้นะ
โอ้โหพี่บูดูดิโอ
โอ้โหเหี้ยกูถ่ายก่อนเลยสัตว์
้ ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่เห็นด้วย
ขนลุกสั่นเลย ในกล้อง
โอ้ไม่เห็นว่า
มืดหน่อยนะครับ
โอ้แล้วมึงดูเลยแสงสีเขียว
โอ้โห
บ้านนี้บ้านเมื่อกี้ที่ศาลาแล้วนะ
ฮะ
หลานเขาจมน้ำเขาย้ายไป
บ้านที่มีศาลาหลังไหนพี่
ที่นะที่เราวิ่งมาที่อยู่ฝั่งขวาเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมพี่
อ๋อพี่พาไปเลยเหรอ เอาจัดสิเอา
ที่มีศาลา
อ๋อที่มีศาลา
ที่เราบอกอะ
ไม่มันจะมีหลังนี้ใช่ไหมแล้วอีกหลังนึงที่พี่บอกว่า
ใช่ใช่ใช่ที่มีศาลาท่าน้ำนะ
ไอ้ ที่พี่ทักอะตรงนั้นอะอ๋อคือหลานเขาจมน้ำเหรอ
อืม
เขาลื้อไปครึ่งหลังแล้ว หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
นี่เรามาดูหิ่งห้อยมาล่าท้าผีวะเนี่ย สุดยอดเลยคือแบบผมบอกเลยนะพี่มีช่องทางการติดต่อไหมครับเรือลำนี้
อ๋อมีครับมี
โอ้โหเสียดายเลย พี่ชื่ออะไรครับบอกได้ไหม
ชื่อเอ๋ครับชื่อเอ๋
อืม
นะถ้ามา Amphawa นะครับมาตามหาเรือพี่เอนะครับถ้าเรือพี่อยู่ตรงไหน
คอสะพานครับคอสะพาน
คอสะพานนะฝั่งตลาดนะครับพี่เอนะครับก็มาปุ๊บก็คือเรียกหาเลยครับไปเรือพี่เอบอกเงี้ยเอานะครับ ตอนนี้เราไม่ดูหิ่งห้อยแล้วนะฮะ นี่ เราไม่ดูหิ่งห้อยแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าตรงที่หิ่งห้อยเยอะเนี่ยคือตรงที่มี แล้วก็ถึงศาลาครับ
โอ้โห
มึงส่องเลยมึงส่องเลยมึงส่องเลยมึงส่องแฟลชเลย
ฟิล์ม
มึงส่องมากูส่องเอง
ไอ้เหี้ย แล้วกูเป็นตากล้องควยเอ้ย
อ่ะ มึงถ่ายเลย เห็นปะ
ในกล้องอาจไม่ค่อยเห็นนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
วันนี้เต็มเลยครับ
ไอเจม
ฮะ
มึงเป็นตากล้องอ่ะมึงขึ้นศาลาไปเลย
ไม่เอานะ
เอาใครกล้าขึ้นมาเอา
ไม่เป็นไร
พี่ศาลามันตรงผมพี่อย่าให้ศาลาตรงผม พี่ศาลาตรงผมพี่ เฮ้ยเฮียศาลาตรงกู
โอ้ my god โอ้ my god ดูแล้ว
เฮ้ยต้องเอาแฟลชลงว่ะ หุยนั่นไง
อุ้ยสวยสวยมาก อันนี้เห็นละในกล้องเห็นแล้วครับหิ่งห้อย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ใช่หิ่งห้อยนะที่มา
คืนใช่ไหมใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โห
อุ้ยหิ่งห้อยสวยจริง
สวยจัด
ในกล้องเห็นเลยอะ
คือผมบอกเลยว่าคือแบบตอนนี้คือฝนอ่ะมันเริ่มแรงแล้วพอฝนแรงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พวกเราเห็นตอนนี้คือหิ่งห้อยเต็มเลยครับ
ไม่เสียบไฟอันนี้ของจริงเลยครับ
อันนี้ของจริงเลยครับบนศาลาก็ของจริงครับ
หิ่งห้อยเหรอครับ
ใช่
คือของจริงเลย
คือของจริงเลย บรรยากาศเนี่ยของจริงเลยอย่าตามมานะครับไอเจไอฟิล์มนะครับ ไม่ใช่ผมนะไอเจไอฟิล์มครับ
ใจเย็น
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาจริงมาจริง
ดูพี่บูมาแล้ว
เรามองไม่รู้เลยหันเอียง45 องศาเอียงให้มันออกไปนิดนึง
มาเฮ้ยมาว่ะพี่บู
มาแล้วเดี๋ยวเตรียมถ่ายนะ
ถ่ายอยู่พี่
จับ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 นั่นแหละ
เห็นปะไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ไอ้ฟิล์มปล่อยไอ้สัส
อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
นี่อยู่ในมือผมอุ้ยของจริงของจริงพี่บูพี่บูพี่บู
พี่มาลองเรืออยู่
เฮ้ยสวยมากเลยนี่ไม่มาเอาคู่เร็วจิ๋มป๋อง
นี่
อ๋อเมื่อกี้นี่
ใช่ครับ
อ๋อน้ำมันหมด
ได้ครับ
นี่เป็นคอนเทนต์เลยนะเนี่ยแบบแม่งแบบมาเจอแบบนี้แม่งดีนะดีมากครับพอดีเรามาเจอเรืออีกลำหนึ่งซึ่งลงมาหลังเราแล้วก็เรือเขาน้ำมันหมดตอนนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันตอนนี้คือเรือฝั่งนี้น้ำมันหมดครับฝั่งนู้น น้ำมันหมด นี่เดี๋ยวเราจะลากกัน
นี่พี่บูเป็นพิธีกรหลักนะ
อะไรครับน้ำมันกลับมันตกท้องเรือนั่นแหละมัน ออกหมดเลย
ต้องแผ่น
โอ้ย
ไม่ตกใจหมดเลย
หน้าอีกอันข้างหน้าของน้องนะซึ่งแดงนะครับ
นี่เส้นแดงๆเนี่ยครับ
ไอ้มึงขโมยปะเนี่ย มึงขโมยลูกยางเหรอ
พี่ก๊อตแล้วขโมย
เอากล้องมานี่ตากล้องไปช่วยเขามึงอะ นี่ ตากล้องเรานะเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคนตัดต่อเป็นทั้งเจ้าของรายการเป็นทั้งคนออกตังค์ นี่เป็น EP แรกที่จะไปเอาไปลงช่อง EP แรก
<laughs>
เราก็มาเจออย่างนี้เลยกูบอกเลยเนี่ยคือคอนเทนต์ที่แม่งดีเว้ย แบบมาเจออะไรแบบไม่คาดฝันเนี่ยสุดยอดครับ
ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปดึงกันแล้วโอเคครับตอนนี้เรือสองลำไปด้วยกันต้องช่วยกัน เอานะครับตอนนี้โอ้โหเจ็บคอตอนนี้เรากำลังกลับจุดเริ่มแรกที่เรามาครับคือตลาดน้ำ Amphawa แล้วก็เสร็จที่เราไปไหนต่อเนี่ย
ไปไหนเดียว
ไปสมุนไพรกันที่พา
ไปไหนนะ
เออ
ดูขอบตานะ
ไอ้เหี้ย
ไปกินสมุนไพร เดี๋ยวเราจะไป คือคลิปนี้มีสปอนเซอร์เข้าโรงแรม5ดาว เดี๋ยวเราจะไป tie-in โรงแรม5ดาวกันไป tie-in นี่คือแค่ขับรถผ่านนะ ใช่ไม่ได้นอน
โอเคครับตอนนี้คือทุกอย่าง
ปิดหมดแล้ว
ปิดหมดแล้ว
ใช่เราน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มสุดท้ายที่ยังอยู่
อืม
นะครับ
แบบว่าฝนตกขอบฟ้าวิปริตของจริงเลย
ใช่
ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้
ใช่นะครับก็วันนี้เป็นประสบการณ์ดีๆนะครับกับน้องๆโอ้โห
ขอบคุณครับ
ไอ้ไหวกูเป็นพระไอ้จัด
ขอบคุณครับพี่
มึงกูเลย ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับได้มาเที่ยวแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย นะครับก็ขอให้น้องๆสู้ต่อไปครับผมตั้งใจตั้งใจ
ถ้าไม่ได้พี่บูมานี่ผมเงียบกัน
ไม่หรอก
ครับยังไงก็เป็น EP แรกของเราขอฝากไว้อกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
นะฮะไม่อ้อมอกอ้อมใจก็ไปอ้อมน้อยนะครับ
ช่องอะไรนะเราช่องอะไร
ไฮโซโนตังครับยังไงก็ขอฝากเลยครับถ้าไป EP ต่อไปเนี่ยจะพาไปไหนยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ
โอเคครับไปเจอกัน
ติดตามอ้าวไม่ให้กูฝากเหรอ
เฮ้ยลืม
ไอ้สัตว์กูก็ยืนอยู่
ฝากช่องของพี่บูเลย
โอเคนะครับก็หลังจากติดตามน้องๆแล้วนะครับก็ฝากติดตามช่องทางของผมด้วยนะครับมี Facebook Instagram นะครับแล้วก็ช่อง AOKJ นะครับไปฟังเพลงเพราะๆได้จากผมจื้อแล้วก็พี่อาร์มครับแล้วก็ผมเป็นคนทำดนตรีในนั้นแล้วก็ว่าน่าจะมีช่องเดี่ยวของตัวเองแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับก็ฝากทุกช่องทางนะครับฝากน้องๆด้วยโอเคตอนนี้อะไรนะ
ไฮโซโนตัง
ไฮโซโนตังนะฮะเราจะกลับไปปาร์ตี้กันต่อแล้ว
ครับผม
ก็ภาพหลังจากนี้ไม่น่าดูโอเคครับเจอกัน EP หน้าครับ
บ๊ายบายครับ